มื้อนี้แม่สิซุปหน่อไม้กับซายสิตำปลาแดกบองค่ะ
อยู่สวนผักยายสมจิตครับ ผักซี่หอมงามงามพี่น้องมื้อนี้
พ่อใหญ่น้อยมาซิมบ่เท่นสิใส่บักนาวบ่ใส่จักหน่อยเนาะ
เตรียมบอก
แม่คุยได้เถาแก้ว
แล้วปลาแดกตอนนี่กินกับลวกผักนี่โอ้ยเข้ากันปลาเล็กสิบเอ็ดครับ
อืมถึงอยู่
เทลงมายายยายเพิ่นจกไว้ขุดดินเนาะ
ปลูกหยังน้อครับพ่อ
โอ้สวัสดีครับพี่น้อง ผม
สวัสดีค่ะ
กำลังว่าจะปลูกต้นมะฮุ่งครับนี่
เอาน้ำมาสั่งหน่อยเด้อเถา
พันธุ์เพิ่นแล้วก็แขกดำบ่สายา
อยาก
<laughs> จะแขกดำจะแขกเขียวแล้วครับพี่น้อง ยายปางเพิ่นซื้อมาเมื่อเช้านี่จะตลาดบ้านเราบ่
อืม
ปลูกไว้ฮะพอได้ตำครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินสองต้นนั้นก็พอได้กินอยู่ครับแต่ว่าละมุมแรงอยู่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะโมนี่ล่ะครับพักหญ้าค่าไทย
เอาเกาหลีบ่จ้ะ
ข้าโอ้นาแรงมีอย่างงามไปเลยพี่น้องแต่ก็พอได้กิน นะปลูกแล้วแล้วได้ก็ได้ต้นนึงครับนี่เอามาต้นเดียวนี่ละ
เอาโป่งอยู่ตัวนี้ครับ
เอาซิ้นมาใส่
ฮะ ว่าอย่าเฝ้านุ่งเขามันหลายลูกมันยังน้อยอยู่
ถ้านุ่งซิ่นแล้วดกเอาซิ่นไหมพู้นเด้อใส่
เออข้ามัน ข้ามันใหญ่พอ
สิ่ง
สวัสดีค่ะ
นุ่งอย่างไรเธอนุ่งหรือไหม
สิ่งไหม
<laughs>
เอาเอาสินมาใส่เฮ็ดหยังครับ
ให้มันเป็นตัวแม่ให้รู้สึกว่าใส่ซิ่นแล้วเป็นตัวแม่แล้วก็ออกดอกออกผล
มันยังเป็นมาดีผู้เฒ่าเพิ่นวะ
ก็
ฮะ
ที่ไอ้ต้อมกินกินอยู่นั่นก็ใส่ซิ่นหมดเลยเดะ
<laughs>
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่นะ
ห้าหลังคนเพิ่นก็เอาตะปูมาต่อนั่นดิ ยายปางเรามาต่อตัวนั้นก็ได้การอยู่เด้น่ะ
อ๋อ
โอ้ว่าได้ผลของเพิ่นอยู่ซั่นน่ะมีแคลเซียมบ่ว่าธาตุเหล็ก
เออก็แม่นความข่อยเด้อ นั่นน่ะ
ได้ธาตุเหล็กเข้าไปในลำต้นหรอว่าเป็นดี
นี่ครับ พันธุ์อิหยังนี่ครับพ่อครับ
แขกดำลูกตัว
อ๋อแขกดำ
แม่น อันนี้ละพันแขกดำ
ดอกมันนี่เอาหมดเลยบ่
หาจังแม่นจังมีหรอว่าคนขายเพิ่นว่าซะหัน
เฮ็ดเมนูเพิ่นเลยทราย
มื้อนี้แม่สิซุปหน่อไม้กับซายสิตำปลาแดกบองค่ะ
ตำปลาแดกบอง
แม่นค่ะ
ก็เลยมาหาเก็บผักกินกับปลาแดกบองบ่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
เออจังหาซักให้ไหมดอกเขาเขาสิเรา
ปลูกต้นบักหุ่งต้นเดียวนี่วุ่นวายหมดเรือน
วุ่นวายกอไผ่
มียอดบักอึเด้อค่ะ
อันนี้ก็สวนมันน้องจอมครับผม ผักขมขึ้นแทรกหลายอยู่เด้ครับนี่
มีแล้วบ่
มันแม่นบ่ใช่นี่ มันมันผักขมบ่ครับหมู่นี้
ผักเสี้ยนจ้ะ
อ๋อผักเสี้ยน <laughs> โอ้อยากบอกก็บอกบ่ถึงเนาะบัดนี้ อันนี้เคลียร์รอดตายจาก ใต้อันซับ ไอ้ ไอ้หยังก็ซับซับต้นไปรอบหนึ่งครับนี่
หวังดีแท้แท้ ไป
เสยกันไปเพิ่นก็จะเป็นบ้านกฐินน้อยแล้วครับผมกำลังสาบครับ
โอ๊ย
อืมต่อด้วยเก็บผักอยู่สวนผักยายสมจิตครับ ผักซี่หอมงามงามพี่น้องมื้อนี้แปลงนี้เป็นแปลงผักซี่หอมครับ นี่สองแปลงสามแปลงสี่แปลง นี่ผักชีลาวอันนี้กับผักบัวครับผม
อืมมีฮอดคนตัดแล้ว
เอาไปลวกบ่ครับทราย
แม่นจ้ะ
ดอกนี้เอาดอกนี้บ่
อยากได้ อยากได้ที่มันบ่ใหญ่ปานใดอะ
เห็นไหมเอาดอกนี้บ่หรือว่ามันแก่โพด
ได้ได้ ทรายมักกินต้นน้อยน้อยก่อน หาก่อนเด้อ นี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าผักกาดดอกนะจ๊ะ
ผักกาดแซ่เก็บบ่ครับ
เก็บอยู่จ้ะ อยู่ฟ้าวเด้อ
โอ้
นี่ค่ะ ป๊าดใบใหญ่คักเนาะ
เต็มนี่เขาละแม่บอกให้เอาผักซี่หอมมานำเด้อครับ โอ้อันนี้ผักกาดแซ่
ผักกาดหิน
กินกับป่นเข้ากันคักขนาดครับผม
ปลูกหลายหลายก็กินบ่ทัน
คันสมมุติว่ามันหลายหลายเรากินบ่ทันนี่เราสามารถเอาไปเฮ็ดหยังได้ครับทราย
ส้มผักค่ะ
ส้มผักกาดแซ่บ่ทราย
บ่ อันนี้อั่นตาสมจิตเลาเอาไปขายเรื่อยเรื่อยอยู่เดะ
อืม
จ้ะ
โอ้ยายสมจิตนี่สุดสุดยอดเลยครับ หาเงินนี่สุดยอดเลยครับบ่ว่าสิไปหาปลาไหลมาขายหาหอยปลูกผักขาย โอ้ได้เงินใช้เลยครับหยังล่ะทรายอยากได้ภาพงามงามบ่
เอ้า <laughs> ถ่ายวิดีโอติ
<laughs> ครับหวดหวด <laughs> เอาเก็บนั่งเอาแหน่เด้อน่ะ
เอาหยัง
เอาเอาหยังกัน
ก็อย่าถ่ายมาตั่ว
<laughs>
คันห่วงนะ
ผักชีหอมครับ ครั้งหนึ่งมันเคยกิโลละสามร้อยบาทครับนี่ เดี๋ยวนี้มันราคาน่าจะลดลงแล้วครับ
เห็นอิหยังเกาะ ธกสหรืออิหยังรับซื้อโลละแปดสิบเท่าใดบาท
ตอนนี้บ่ครับทราย
จ้ะ ซื้อกับชาวสวน
เบิ่งนะครับงามๆครับผมยายสมจิตมาหดน้ำทุกมื้อครับ
ตีสี่แหม
ฮะ
แม่น
มาหดน้ำตอนตีสี่
มื้อใดเลาบ่มาทรายจั่งสิมารดให้
อืม
ถ้าทรายรดยามมื้อแลงยามมื้อเช้าทรายบ่ทันเลาอีหลี
ครับ มาหดมาหดตอนตีสี่อีหลีนี่นะ
แม่นเลาสิไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผู้เฒ่าตื่นแต่ดึกมั้ง
อืม
ไป
อ่ะโชว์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 ผักหอม
ไม่ชีนะคะ
<laughs>
หาแม่
หอมหน่อย
พี่ออมสวัสดีครับก่อน
สวัสดีลูกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก สวัสดี
ไงเออจังไงก็มีแห้งดอกมา
ผมเป็นใคร
แน่
ทำดีๆ ใคร
จะได้กินไหมช็อกโกแลตน่ะ
พ่อกำลังใจกิน อาบน้ำ
<laughs> แกะกระเทียมช่วยแม่
พักพักผ่อนซะลูก
อันนี้กำลังสิสับข่าสับตะไคร้จ้ะมื้อนี้สิแบบว่าบองปลาแดกแต่ว่าบองแบบปลาแดกตอนเด้อจ้ะ
นี่ครับเจียวปลาแดกเข้าผัดเครื่องสมุนไพรมันสุกหอมก่อนครับผม ให้มันหอม เมื่อกี้เป็นข่าเหลืองครับ ตามด้วยตะไคร้
ถ้าจะให้ดีใส่ข่าปลาด้วยจ้ะ
กระเทียมมาลงทรายขัวๆนะไส้ใบบักกูดมาลงบ่ครับ
เดี๋ยวมันสุดท้ายจ้ะมันสิไหม้เร็ว
มันจะบ่ขมคักเนาะโอเคหอมครับหอมหอมหอม
ทำไป
หอมครับผม
พอไป
พอแล้วนะครับ
เอาแบบสุกพอกระเทินจ้ะ
อ๋อใบมะกรูดตามหลัง
มันเป็นแบบว่าปลาแดกบองปลาแดกตอนเอาเออเดี๋ยวก็ตำเข้ากันคือเก่าล่ะ
เหลือพริกครับ
คั่วโดนจักหน่อยจ้ะจะได้หอมหอม
เอาเอาเอาจุดจุดจุดนี่เลยนี่จับจับดีๆเออโอเคอ่าตักกันมาออกอ่าตักใส่ตักใส่อ่าเอาอีนี่นี่นี่เร็วๆมันสิไหมมันสิไหมมันสิไหมอ่าอ่าโอเคตักตัก
โอ้ เก่ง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  เอาขึ้นมาเลยลูกเอาขึ้นมาหมด
ตักขึ้นมาตักขึ้นมาตักขึ้นมาอ่าสวยสวยสวยอ่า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 อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เออนั่นแหละ เนี่ย
สวยอ่าครับผม
พี่หมดเป็นเชฟ
อีกสองดอกอีกสองดอกไหมแล้วไหมแล้วไม่ต้องมาสนใจยังไม่ต้องมาสนใจยังเขาต้องเออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอ่าอีกดอกนึงดูด้วยอีกดอกนึงเอากล่องพวกกันแล้วไม่ถือเนี่ยตอนนี้กล่องนี่ครับผมฝีมือออมขัวพริกครับ
โอ้เก่ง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 
สุดยอดไป
เอา
เสียสีแดงแรงดีอีหลีเนาะ
<laughs> กับบักพริกสุกจะแม่นอันใดเป็นอันใด
บักพริกซุปลูกเพิ่นตันนั่นให้ครับผมเพิ่นคั่วให้ครับ
มันในเครื่องก็ของ
ภูมิใจมื้อนี้ลูกเฮ็ดแนวกินให้
อืม
บ่แม่นบ่แม่นลูกแท้ๆเด้อจ้ะแต่หมายถึงว่าเลี้ยงมาแต่น้อย
เอาเขียงหน่อย
ลูกเผิงลูกเทียน
ลูกเผิ้งลูกเทียน
<laughs>
ฮักแพง ตำเครื่องก่อนจ้ะ กระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด คั่วจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาใส่จั่งใดบ่ให้เห็นหัว <laughs> เอาตำไปค่ะ พริกเด้อนี่จ้ะ
ก้อยไอ้ตุ้ย
คันอันผู้ใดบ่อยากใส่บักพริกดิบก็ใส่บัก
มะเขือเฮาคือเป็นตาเลียสวน
บักพริกอันบักพริกผงก็ได้ค่ะ อันนี้ใส่ตำเอง
งามปานนี้บ่แม่ติ
เผ็ดแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นจั่งใดร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เด้อค่ะปลาแดก
ขึ้นบ้านใหม่หนองคูวันที่สามเด้อจ้ะ
พ่อน้อยซอยเดิม เป็นตัวตัวเลยจ้า
ปลาแดกตอนแบบตัดหัวครับคัดพิเศษอย่างดีครับผม
เอานั่งนั่งบ่ล่ะ
สิสับหรือว่าสิเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้ก็ได้จ้าแต่ว่ามื้อนี้เอาเป็นปลาแดกตอน
ไปเที่ยวอีเกียงบ่ล่ะ
ตำเลยค่ะบัดนี้
แต่เข้มข้นดีใช่ไหม
หือ
เฮียน
ของแท้นี่ของแท้แต่ว่าเดี๋ยวใส่ผงวิเศษก่อน
บ่ได้กัน ได้นกน้ำน้อง
<laughs> ผมมีสี
ของผู้ใหญ่บ้านเด้
แก้ได้ทุกโรคภัย
แม่ปางเราเราเรามีสูตรเด็ดเด้
สาว
เฮ็ดอันนี้ว่าแต่อันผงชูรสถึงก็แซ่บพี่น้องครับ <laughs>
เอาก็ตัดเค็มตัดเค็ม
แม่นโอ้แม่นเนาะตัดเข้มเนาะ ยั่วใส่ยั่วบัดนี้ยั่วยั่วยั่วโยะโยะ <laughs> อาโถ่
โอ้ได้คือเป็นตาแซ่บ
นี่ครับ
รอสิม
อะ
พ่อน้อย คิว ซี แบก
ครับพี่น้อง
ของเขามาเลยครับผม
เดี๋ยวจ้ะ
<laughs> ซิมเลยครับ
ปลาหมึกแห้งบ่กินนะ
อันนี้ลูกใส่แต่ผงชูรสเด้อ
คำข้าวข้าวเหนียว
ทำ
นึ่งใหม่ๆร้อนๆจ้ำ
มันคือเป็นตาแซ่บ
จะคุยทางนาเขาเอ้ย
นี่พอ
แล้วปุ๋ยคำใหญ่มันสิเบิด
แต่มันมีข่าติดจักหน่อยเด้อพี่น้องมันยังแซ่บหอม
โอ้หิว
โทษแล้วเด้อจ้ะ
เดี๋ยว
ลวกแล้วก็เอาปลาหมึกมาปิ้งให้แม่ที่ซุปหน่อไม้
อืม
ไม่เอาเลยพอ
แซ่บพี่น้อง
พ่อผงชูรสบ่เถา
ได้การแล้วบ่ครับพ่อครับ
พ่อผงชูรสไป
แม่น พอดีลูกพอดี
<laughs> พอดี
จะคำก็ได้
<laughs> บ่พอสิใส่ผงชูรสให้อีก
เพื่อจังแซ่บก็ได้
เอาคือเอาดูแท้
มันแซ่บไหม ขออนุญาตคุยหน่อยนะ
อืม ค่าเหลืองกัน
ตักได้สั่นคันพอดี
อืม อืม หยุดไว้ซะก่อน
ไปลวกผักไปลวกผัก
ไปลวกผักพอ
นี่ค่ะเอาใส่ถ้วยปลาแดกถ้วยเก่า หน้าตามันอาจสิดูขลังหยางแต่ว่าจริงๆแล้วมันแซ่บเลยจ้ะ
เรียบร้อยแล้วครับเมนูแรกนี้ครับผม
ผักเก็บมาจากสวน พี่เขยนี่แหละครับของพ่อใหญ่สมจิตนี่ละ อันนี้ก็ผักมาคือผักมาอูบอยู่เด้อ
ยอดผักบวบครับ
เด้อแจสวนมันไอ้อินนี่ละ ว้าย น้ำน้อยปวดบ่ลูกเดี๋ยวมันยังระยุบลงแล้วเนาะ นึกว่าผักมีหลาย
เป็นตะเข้ากันเนาะเนาะเนาะลวกผักกับ
โอ้สุดยอดเลยนะลูก
แจ่วปลาแดก
กินสีฮ้อนๆจังหน่อย พร้อมฮ้อนพร้อม จำ เจียวปลาแดะบอง
ฟังบ่เห็น พี่น้องเอ้
พอพอพอก่อนใส่พอก่อนพอก่อน
ย ไป
<laughs> นี่ครับแม่ปาง
พี่น้องเอ้ย
อุ้ยแม่ไว้ใส่จำเนี่ยจำได้บ่
ได้ตัวน้อยแม่ปรุงแล้วเด้อ
แม่ได้ใส่ผักอีตูบ่
ใส่
เลิศ ใส่หมักอุ
เฮาจัก จานเดียวก็พอเนาะ
แม่น อีพ่อคุยไปหมดละจานหนึ่งทีเดียว
ซุปหน่อไม้พี่น้อง
นี่พอหน่อยนี่มักล่องจากลาบงัวเละเละเลยแหละครับเมนูนี้ <laughs> นี่ครับสูตรแม่ปางครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งกัน
หัวแก้วเฮาก็สิหมดแล้วเนาะบัดนี้
แม่ปางปรุงครับผม
เอาเผ็ดบ่เฒ่า
เผ็ดอยู่ได้แม่
ฮะปัว
จังอร่อย
เอาเผ็ดจักหน่อยเนาะ
ปัวนี่ครับ
จ้ะ
เอามื้ออื่นสิได้ขัวแจ่วเด้อ
ลูกสิเอาอูมันไปจำจังหน่อย
ข้าวคั่วหอมๆ
อูซื่อๆก็แซ่บแล้วนี่จ้ะ
ปลาแดกเขาใส่บ่ครับเนี่ย
บ่เด้อลูกแม่ใส่น้ำมันแล้วปรุงแล้วปรุงตอนมันแล้ว
อ๋อ อ๋อใส่แค่นี้พอ
รถไฟแล้วพอ
รถบีบ น้องบีบ
ชูรสน้ำปลา
ส่งกับเขามาของ
ตัวที่เด็ดเราขาดบ่ได้เลยครับคือผักครับผม
แต่เราอ่ะโควิดเราได้ไปกรุงเทพเยอะเทียไป
นี่
โอ้ยเราไปยังกลับมานี่มาได้สองมือ
ที่หอมผักหอม โอ้ยอย่างหลายครับ
ยั่วเข้ากันเลยบัดทีนี้ เป็นจั่งใดทายเอ้ย
ไอ้ เอสะระแหน่ก็มีครับผมนี่ครับ เต็มครกหมกกอกครกหน่อยๆนี่ครับ ครกนี่คือสิตาโดนเลยเนาะเนาะแม่
แม่นเถอะ
พวกแสนรักของกระถินหน่อยเด้อ
ครกในตำนานครับผม
พวกกระเทียมน้อยเด้อ
ขนาดซื้ออันใหม่แล้วก็ยังปรุงใส่อันเก่า
อ๋อมันตำดีเด้อไทย
อันนี้ครกมาจากวัดบ่นี่ครับไส้
บ่ทัน
<laughs>
บ่แม่นครกสอยดาวเด้เนาะไทยเนาะ
บ่ซื้อแต่
เกษียณแล้วในนั้นน่ะ
ชอบ
พวกสอยดาวเกษียณละ
อันนี้ ต้องให้พ่อน้อยมาเป็นผู้ผู้ชิมครับผม
พ่อใหญ่น้อยมาซิมบัดทีนี้
ว่า
สิใส่บักนาวบ่ใส่จักหน่อยเนาะ
เอาแม่ลูกที่เขาจะติดนี่
หอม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 
สอง
นี่เด้ติดมันก็ได้
มันจะอร่อย
ไป
มาซิมค่ะมาซิม
นี่แล้วเนี่ยมักแล้วบาดนี่
พ่อใหญ่น้อยมักแต่เด้อพี่น้อง
ซุปหน่อไม้สูสีกับก้อยโง่นะพี่น้อง เข้ากับติดมือจังไหม
ซิมสามคำก็ที
เบิด
<laughs> พออยู่แล้วตัวคิดว่า
พ่อใหญ่น้อยอย่าซิมหลายเด้อ
เจียวกับสองคำมันนี่คำหนึ่งนี่โอ้พออยู่แล้วครับ
อืม กินซุปหน่อไม้มันดีแนวนึงพี่น้องมันได้กินคำใหญ่ประจำ
อ๋อ
เป็นไดเฒ่า หึ คุณพ่อพอเหรอ
ลิ้นเราบ่ทันรับรสแหม
อืม สุดยอดพี่น้อง แซ่บเดี๋ยวมันจะอิ่มก่อนครับ
อื้อ หน่อไม้มันอ่อนดีดีเด้อ
ยังไงพ่อลูก ครับน้อง
ใส่ ใส่ตอนหน่อย
เต็มจานบอก
สิเบิ่งฟุตบอล
บ่บ่ทันได้นั้นใส่
ผู้เสือสันคือแดงจึ่งครึ่ง
มาพี่น้องครับผมกินข้าวนำกันครับ
มาเด้อครับพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินข้าวมื้อนี้ซุปหน่อไม้อุหน่อไม้
เจ๊แดงต่อแสงแดด
แจ่วบองแจ่วปลาแดก
มื้อนี้เมนูสุขภาพ
เป็นไดซะโอนออกมา อ่า
เนี่ย
อ่อนบ่
อืม มันมีกระชายบ่
ให้ใช้เฮาบ่ยังบ่
อืม
อ้าวเขาท่าซุปหน่อไม้พ่อใหญ่น้อยมั้ง คันใส่หมูสามชั้นเลาก็ให้
สุดยอดพี่น้อง
บ่ต้องใส่เลยนี่หน่อไม้บ่ต้องเอาหมู
จำจำจำตรงท้องมันใส่มันมันสิมีตอนมันโอเคนั่นละ
คือพอสิคือป่ะ
ถ้าไปบาย
ก็เอา
ฮอดกฐินหน่อยคือคืองามนะครับมื้อนี้ไหมครับ
ยังได้จำหนูเลย
แดงจึ่งครึ่งอยู่จะบอกพริกสุกจักคน
ใส่ฮอดต่างหูครับผมปวดกินข้าวคำใหญ่ๆ
ใช่
เป๊ะ
อย่าคุยเด้อเฒ่าแก้ว
นี่ครับ แจ่วปลาแดกตอนนี่
อย่าเอาผักลวกมาให้
กินกับลวกผักนี่โอ้ยเข้ากันปลาเหล็กสิบเอ็ดครับ
หือยังถึงอยู่ ให้บ่ถึงบ่
ปลาแดกนัวๆจากเขื่อนลำปาวครับผม สั่งซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
แซ่บพี่น้องนี่
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ผักกาดซอย
เอานี่อันนี้ผักกาดซอย
ปริมาณแพ็คแพ็คปลาแดก
เฮาบ่ เขาเจ้า
กิน
เข้าดาว
อยู่
ข้าวนี่ยังบ่ทันได้คำเลยครับนี่พี่น้องเพิ่งสังเกตแบ็คกราวด์ข้างหลังนี่ยังแบบ
มื้อนี้ต้องฟ้าวกินค่ะ แอดมินสิไปเบิ่งฟุตบอล
เอา
รถยนต์นี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้เราอยู่มั้ง
เขาก็ ซ้ำเพิ่นมาเอ็ดจักมือเลยครับมีเกินมือมือหื้อดอกลูกจังน้อยก็แล้วดอก
ถ้าไปหั้นก็บ่เป็นหยัง
อย่า
มาพี่น้องเอา
วัสดุ
ซีเรียส
อีหลีแล้วได้ขับบัน
อย่าซีเรียส ผู้ใดมาก็เคร่งเครียด กับถนนบ่ได้เหลียวไปเหลียวมาเลยเหรอ
อืม
แม่มื้อหน้า
สวัสดีครับพี่น้อง
สิมาให้สาเฮ็ดอูหน่อไม้สู่พี่น้องกินในกฐินน้อย
ใส่หยังใส่หมูบ่
ใส่กระชายอย่างเดียวค่ะ
มันอ่อนแม่ว่ามันอ่อนดีเนาะใส่เนาะ
ช่องอันนั้นแหมอ้าย อั่น อีสานพาสวบแหม เลาอูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น <laughs>
เมนูไออินไอจุดออมนะ
อืมสาวเจอเลาเฮ็ดดีเด้อ เลาว่าบ่ต้องหมกใส่ใบตอง
อืม ประทับใจบ่พ่อแจ่วมัน
แซ่บเลย แซ่บกว่าอันบ่
ตอนบักพริกเด้อเฒ่าน่ะนอนกุลุนอยู่
อย่าไปบอกเลา
อืม
หลานเพิ่นเมือแล้ว
เชฟ <laughs>
เก็บหน่อย
อืมน้องอ๋อมมือก่อนเนาะ แนวหลานกินไม่ได้คือว่าล่ะพี่น้องมีแต่แนวเผ็ด อันมีเผ็ดก็ได้อยู่หรอว่าเพิ่นน่ะมีค่อยมักหลานก็ได้
หอมอยู่เนาะ
แซ่บบ่จ้ะ
แม่น หอมข่าไหม
แล้วกลับบ้านน้องน้อยสิตำใส่กระปุกไปให้พ่อรุ่นไปตำ
กลิ่นหอมมันโดดแบบตัดขึ้นมาแบบ
ข่าเลืองนี่ก็ หอมอีหลีได้พี่น้องเลย หอมแบบหินๆเอาเลยข่าน้อยเฮาก็คักคือเดียว
เราต้องย้ายโอ่งมาไว้ใกล้เด้อ
ถ้าจะให้ดีข่าปลาเด้อจ้ะ
เนี่ยโอ่งมาใกล้ว่าจั่ง คือเราเฮ็ดแต่เก่าน่ะ
ไก่หยัง ไก่ข่านะ
แม่น
หมอมันขาดน้ำ ติดสปริงเกอร์ให้มันเลย
ข่ากอเดียวบางมือก็ขุดสองเทื่อครับพี่น้อง แต่ว่ามีพลาดจักมือครับ มันก็เลย ใหญ่นำมีทัน แต่ว่ากอนึงพอน้อยเอาไป
ถ้าคือบ่กินปลาหมึกแม่บอกให้กินปลาหมึก
เสื่องไว้ทางหลังบ้าน กำลังนั้น
กินอันนี้
โคให้มันงามซะก่อนสนะมันค่อยกิน
ไปเอาน้ำย่ายมาปลูกอีกน้ำย่ายไม่เป็นยี่สิบก่อ
เรือนเราอยู่ทาง
กินผักในไทย
เอากินยังสนิท
โอเค
พ่อพาพวกลาไปเมื่อเช้ารอเบิ่งอยู่ แต่กองงามๆ
แม่น อีหยังเราปลูกหยังก็งามแล้วโยนถิ่มไว้มันก็เกิดไหม คือพอเชียงปลูก
มะม่วงก็เป็นดอกอะเด้
อื้อหือ ปีนี้จะบ่ให้พลาดเลยโอ่งใบนี้เอาคืนมาให้ทรายเด้อ
เก่าเราดองใส่นี่บ่
ไปดองบะม่วง ขายบะม่วงดองบ่เรา
โอ้
แตงนี่มันต้องมาจากบ้านนาซีนวลนั่น
น่าสีนวลอ๋อ
หน้าคู่ไม่รู้
ขายใครอ่ะ โอ้ นึกว่า
มันแบบสารคามน่าสีนวลมันมีหลายน่าสีนวล
คันผ่านไปบ้านนาซีนวลมองทางโค้งๆนั่น ผมมีพลาดครับพี่น้องยามนี้ เพิ่นมีขายตลอดช่วงนี้ แซ่บกรอบ
เขาเจ้าปลูกตลอดเด้อเฒ่า
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม
ค่ะสวัสดีปีใหม่นำเด้อ
ทั้งลูกเขยลูกสาว ทั้งแม่ใหญ่ปางครับ
คือบัดดูเถอะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีปีใหม่นำ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผมเธอละ
ค่ะ โชคดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
ปีหกห้าเนี่ยเนาะไทย ปีหยังไทยหกห้า
คานเถาะเจ้าสุโรคานเถาะเออ
คือหยัง
เถาะกับปีกระต่าย
อ๋อปีไทย
เกิดมันหัน